สวัสดีครับเอ่อเพลงนี้ชื่อเพลง WINK ครับผมก็จะปล่อยวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ เป็นเพลงที่จริงๆผมทำค้างมาปีครึ่งแล้วครับ จริงๆอยากปล่อยสงกรานต์ปีที่แล้ว แต่ว่าโดนโควิดไปก็เลยต้องเลื่อนมาถึงตอนนี้ใช่
ครับเนื้อหาเพลงนี้เป็นอะไรยังไงครับมันดูแบบว่าจังหวะสนุกขึ้นเนาะ
สนุกขึ้นโตขึ้นครับ เป็นเพลงที่เอาจริงๆผมคิดง่ายๆ คือตอนนั้นอยากจะสนุกในช่วงโควิดอยากทำเพลงเต้นก็เลยโทรหาพี่เป้วงไม้ว่าพี่ครับผมอยากว่าทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกรวมทีมมา แล้วก็เกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาจากจากแค่อยากจะสนุกครับใช่
มีส่วนร่วมกับเพลงเยอะขนาดไหนครับสำหรับตัวนายเอง
เอ่อก็ก็อยู่ด้วยใน process ทั้งหมดครับ แต่ส่วนใหญ่จะเรื่องของการเขียนเนื้อกับทำนองกับพี่เป้สองคนครับ
อืมแล้วก็ได้นางเอก เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี อย่างคุณนิ้ง คุณนิ้งมาเล่น
ยังไงครับ request เองไหม
ค่ะคุณนาย
<laughs> คนนี้อ่าจริง
request เอง
ๆ ตอนแรกมีหลาย option แล้วเราก็ดูกันเหมือนเดิมว่าผมชอบคนที่แบบเล่นสายตาเก่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เอ็ม วี เราพูดบทอะไรไม่ค่อยได้แล้วผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเขาตอนนี้ใช่
ก็คงจะเป็นแบบนี้อะสินะ
ตาตาแข็งแข็ง
เออก็ต้องเป็นแบบนี้สินะ
อย่างเพลงโตขึ้นลุคใน เอ็ม วี อะไรก็โตขึ้นด้วย
ครับใช่ก็เป็นสูตรเหมือนเดิมจริงจริงๆเคยสูตรไปแล้วอันนึงตอนดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับ แต่อันนี้แบบว่ามีมีแหวกแหวกนิดนึง
โอ้แบบโอ้แบบแบบ
โชว์เซ็กซี่หน่อย
ระดับหนึ่งฮะ ระดับหนึ่ง
มีมีท่าต้องท่าเต้นด้วย
ๆอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ซ้อมกันแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้
ได้ไหม
เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
พอ
อ่ะคนนี้เป็นไงบ้างครับที่ได้มาเล่นอืม
นี้เหรอคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้โอกาสมาเต้น จริงๆแล้วโดนหลอกมาค่ะ คือ
คือเราไม่รู้ว่ามีเต้นใช่ไหม
จะคือจริงๆแล้วอันนี้เห็นบอร์ดแล้วนิ้งก็ถามนิ้งก็บอกนายตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบเราเต้นไม่เก่งนะคือนิ้งไม่เคยเต้นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยนายก็บอกว่าไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งซ้อมวันแรกคือเต้นล้วนเลยค่ะ ก็คือรัด
มันไม่ต้องเก่งมันไม่ต้องเก่งมาทำทำได้เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
รู้ไหมว่าเขาแบบว่าแบบเพลงเนี่ยเขามาแบบเป็นแบบถูกใจในเรื่องสายตาเพราะเราต้องแบบมีการมงกันวิ่งอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อ๋อไม่ค่ะ คือนายบอกว่าสวยๆสวยๆแล้วก็
<laughs> เออ
ยืนสวยๆเลยยืนสวยๆเออ
โอเค สวยๆก็ถนัดอยู่แล้ว
เขามีส่งเพลงอะไรมาให้ฟังก่อนไหมเพื่อจะได้แบบว่าฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะใช่เขาก็ส่งมาให้ฟังก่อนแล้วก็แบบว่า เขาก็เขาก็ถามแหละว่าโอเคไหมคือเพลงดีอยู่แล้วไงหมายถึงว่าเราฟังครั้งแรกแบบ
นี่โอยมากเออ
เออ
ฟังครั้งแรกก็ติดหูเลยเอ้ย
เออ
เออร้องได้แล้วตอนนี้ร้องได้แล้วนะ
นี่เชื่อว่านี่นี่ ร้องได้แล้วค่ะหนูซ้อมเต้น
ยาก
<laughs>
มาห้าวันแล้วหนูต้องร้องได้แล้วค่ะ
<laughs>
แล้วคือแบบฟังครั้งแรกก็ติดหูเลยนี่ว่าทุกคนก็น่าจะแบบเฮ้ยมันมันแบบซ้ำๆแล้วมันก็จำง่ายอะไรเงี้ยด้วยจังหวะของมันเอง groove ของมันด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็พอได้ซ้อมเต้นเนี่ยก็รู้สึกว่า สนุกแล้วก็จริงๆเราชอบเลยหมายถึงว่าแบบเออก็ดีที่ได้โอกาสมาลองทำอะไรใหม่ๆดูอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาส
โอ้
อ่ะ
มา
ชอบเลยนี่ก็คือการเต้น ที่เราชอบเหรอครับหรือไง
ชอบเต้น
หมายถึงว่าหมายถึงว่าใช่ค่ะหมายถึงว่ารู้สึกสนุกกับการเต้นแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ เอ๊ะเมื่อกี้ส่งต้องการอะไรหรือเปล่า
พอ
แบบว่ามันใช่ทางเราไหม
พอ
ติดใจติดใจ
เออ
พอซ้อมท่าผู้หญิง
นะติดใจการเต้นไหม
พอซ้อมท่าผู้หญิงเสร็จปุ๊บหันมาสอนท่าผู้ชายหน่อยอยากเทพ
ใช่ประเด็นประเด็นคือแบบรู้สึกว่าชอบลายของเขาเพราะว่าเราอาจจะแบบเออแบบเออมีความแบบแมนแมนด้วยอะไรเงี้ยก็ชอบลายเต้นของเขาแล้วก็เลยบอกว่าสอนลายผู้ชายบ้างอะไรเงี้
อ๋อ
เป็นไงคะเจ้านาย
ย
เออ
นางเอก เอ็ม วี เต้นถูกใจไหมคะ
ถูกใจผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้กำกับและคุณครูสอนเต้นว่าว่าผ่านหรือเปล่าใช่แต่แต่ผมว่าทุกอย่าง
หยิกอยู่นะคะข้างหลัง
แล้วเราเต้นถูกใจตัวเองไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเราเหมือนกันนะ
แต่ผมว่าทุกอย่างดี จริงๆอ่ะผมก็ชอบเต้นอยู่แล้วใช่
หนูว่าทางเขาค่ะ หนูว่าทางเขาหนูขอเถียง
อ๋อเหรอ
จริงๆชอบอยู่แล้ว แต่ว่าเริ่มต้นมาผมแบบด้วยเพลงแรก ๆ ก็อยากให้แบบเอ้ยเราเราก็ร้องเพลงได้ระดับหนึ่งนะอยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็เลยอยาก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 เต้นให้ดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เพลงหน้าต้องแดนสะบัดเลยไหมอ่ะ
ผมว่าอันนี้สะบัดแล้วผมว่า
<laughs>
อันนี้คือที่สุดแล้วเหรอ
<laughs> ผมว่าอันนี้สะบัดแล้ว
เออ อืม
ไง
ครับ
เอาฝากหน่อยละกัน
ฝากเลย
อ่ะฝากแล้วกันให้
วันที่เจ็ด
ค่ะ
ติดตาม
เนาะ
ครับผมฝากด้วยนะครับผม
เอ็มวีนี้
เอ็ม วี เพลง WINK นะครับ ปล่อยวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ เจ็ด เดือน เจ็ด เลย สามารถติดตามได้ที่ YouTube เจ มี ดี Channel แล้วก็ฟังได้ทุกๆแพลตฟอร์มครับผม
โอเคครับนี่ฟังหน่อยไหม
โอเค
พี่นิ้งฟังหน่อย
เพราะเป็นนางเอก เอ็ม วี เรื่องของเขาเพื่อเพลง
ก็วันที่เจ็ดนี้ค่ะ ก็ฝากเพลง WINK ด้วย พวกเราทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจทำมาก รวมถึงนิ้งว่าเบื้องหลังกว่าเพลงนี้จะออกมาได้มันก็ค่อนข้างนานเนาะ เพราะว่าเขาทำตั้งแต่ปีที่แล้วก็
ครับ
อยากให้มันประสบความสำเร็จค่ะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
อืมโอเคอินเสิร์ตเลยค่ะอินเสิร์ตนิดนึงอินเสิร์ตคู่กัน
ยิปตื่นหน่อยครับ